เราเดินทางออกมาจากตลาดศาลเจ้าโรงทองนะครับผมก็ตอนนี้ออกมาจะเดินทางไปที่บ้านคุณแฟดนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วว่าที่บ้านคุณแฟดนั้นนะฮะเป็นยังไงบ้างสำหรับม้วนวิดีโอที่เราจะไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปเลย สนับสนุนโดยโอเดงย่าชุดเซนเซย่าการ์ดคอลเลกชัน part ที่ 1 โอเดงย่าอร่อยแล้วยังมีของแถม วันนี้อยากดูวิดีโอจังเลยไปเที่ยวบ้านแฟดดีกว่า เห็นว่ามี วิดีโอมาใหม่ด้วยเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวันนี้แฟดเขา มีวิดีโออะไรมาให้เราดูบ้าง เมื่อกี้ก็วิ่งเล่นมาต้องนานเหนื่อยจริงๆเดี๋ยวต้องเข้าไปดูกันหน่อยละ อ้าวปอ
เอ้าครับพี่จินมาดิ
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดู วิดีโอแฟดกันหน่อยดีกว่าฮะปอ
ได้เลยครับมาเลยมาเลยผมก็รออยู่เนี่ยโอ้โหไม่รู้แฟดเช่ามายังก็ไม่รู้เซนเซย่าภาคแอปเปิลวิเศษนะครับ
โอ้ แหม วันนี้
เออ
น่าดูมากๆเลยนี่
แฟดอยู่บ้านไหม
อยู่บ้านไหมครับ
ครับอยู่ครับ
โอ้ยแฟดมาไหนไหนไอเซย่าภาคใหม่ที่น้าต่อยภาคอะอยู่ไหน
<laughs>
อ๋อผมเพิ่งเช่ามาเลยเนี่ยไปเลยงั้นเดี๋ยวไปดูในห้อง
เหรอโอ้ยพาไปดูหน่อยได้ไหม
โอ้ย
โอเคครับผม เพิ่งเช่ามาเลยมาก
โอ้ยเพิ่งเช่ามาเลย
โอ้เพิ่งเช่ามาจากร้านเลยเหรอ
ๆใช่ครับ
โอ้โห อยากดูมากเลยตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่
ไหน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 
เซย่า
เอานี่ใช่ไหมที่น้าต่อยภาคเลยใช่ไหม
ภาคใหม่ ล่าสุด ใช่ครับ
แอปเปิลทองคำการต่อสู้ของเหล่าเทพ
โอ้โห
โคตรน่าดูเลยอ่ะโอ้ยอยากดูอยากดู
นี่ล่าสุดเลยผมเพิ่งหยิบมายังไม่ได้ดูเหมือนกันเปิดเลยก็ได้ครับพี่
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เออ
ลองดูลองดู
<laughs> เออ มา มารอเลยนะเนี่ยโอ้โห
<laughs>
เฝ้ารอมานานตั้งแต่ที่ข่าวจะออก
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับเรามา
ผม
เมื่อกี้นะครับก็เข้ามาในบ้านของคุณแฟลตแล้วนะครับวันนี้เป็น จุดที่เราต้อง มาคุยกันดีกว่าว่า
อืม
ความเป็นมานะครับของการเก็บสะสมม้วนวิดีโอที่เยอะขนาดนี้เนี่ยมีความเป็นมายังไงนะฮะเดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยว่าตัวตนของคุณแฟลตนั้นเป็นยังไงด้วยนะครับ
คุณแฟดแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็สวัสดีครับผมณัฐพลเฟื่องฟุ้งครับแฟดครับปัจจุบันเป็นครูครับอยู่จังหวัดอ่างทองครับผมก็
ครับ อืม
สะสมม้วนวิดีโอเทปนะครับ
ก็เป็นยังไงมาไงครับแฟดที่ว่ามาเก็บไอ้ม้วนวิดีโอเก่าๆแบบเนี้ย
ก็พอดี ผมเคยดูตอนเด็กๆแล้วคราวนี้
อืม
อืม
ก็คือ ช่วงที่เราเติบโตขึ้นเราก็ติดเพื่อนเล่นไปตามวัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อื ม
เหมือนว่าช่วงเวลานั้นหายไป
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ช่วงเวลานั้นหายไปแล้วเราก็จนกระทั่งว่าเรามีโอกาสได้เข้ากรุงเทพปี 54ผมเข้าไปเรียนมหาลัย
อืม
อืม
ครับ
ก็ไปอยู่แถวพักแถวแฮปปี้แลนด์ก็ไปเจอตลาดแบกระดิน
อืม
อืมอืม
ปั๊บ
อืม
ไปเจอม้วนหนึ่งขบวนการนักรบไดโนเสาร์จูเรนเจอร์
โอ้
โอ้โหพอนั้นภาพทุกอย่างมันย้อนเลยครับ
อ๋อ ครับ
สปาร์กเลยใช่ไหม
spark เลย
เออ
ซื้อเดี๋ยวนั้นซื้อเครื่องเล่นหาเดี๋ยวนั้นแล้วก็
ครับผม อืม
อยากดูให้ครบดูให้จบผม
อ
ครับ
ก็ไปต่อ
ืม
ไปเราตอนเด็กๆเราเคยไปซื้อของเล่นของถมเซ็นเตอร์ตลาดปัฐวิกรณ์หรือว่า
อืม
โซนสะพานเหล็กอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
อืม
เสาะหาเลยคราวนี้สนามหลวงไปทั่ว
ครับ
อืม
จนกระทั่งได้มาครบ
อืม
ครบไปครบมาอ้าวพอจบจูเรนเจอร์เรื่องอื่นก็ได้มาเพิ่มอีกระหว่างที่เราหา
ครับ ครับ
เอาคราวนี้มันก็เหมือนเป็นสารตั้งต้น
เออ
อ
ก็
เออื
ม
หาไปเรื่อยๆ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 
อ่าเริ่มเริ่มสนุก
ครับเริ่มสนุก
เริ่มสนุก
เออ
ก็หาไปเพราะว่าตอนนั้นไม่มีคนหา
อืม
แล้วเหมือน
อืม
ใช่ใช่
เรา เริ่มมาก่อนเขาแล้วก็เหมือนว่า ก็มีความสุขครับไปที่ไหนก็เจอแล้วก็ใน
ครับ
อืม
ราคามิตรภาพต้องพูดอย่างนั้น
ยุคนั้นมีซีดีแล้วหรือยังครับ
อืม
มีแล้วครับปี 54แล้วปี 54มีถึง
อืม ครับ
Blu-ray แล้วตอนนั้นนะ
อืม
อืม
มีถึง DVD มีถึง Blu-ray แล้วแต่ว่า
แล้ว นึกยังไงคือตอนนั้นมีซีดีเข้ามาแล้วแต่ว่าม้วนวิดีโอเนี่ยมันเริ่มเอาไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นนึกยังไงถึงอยากจะเก็บสะสมตัววิดีโอเนี่ยฮะ
คือมันน่าจะเป็นความรู้สึกเรื่องเสียงพากย์ครับพี่จินเป็นความรู้สึกเรื่อง
เป็นเทป อืม
อืม
เสียงพากย์คือตอนนั้นเราชอบทีมพากย์ของวิดีโอสแควร์เงี้ยน้าไกวัน
ครับ อืมครับผม
น้าเปียกน้ามนูนเงี้ยพากย์เสียงมดแดงเสียงตัวร้ายคู่กันคบกัน
อืม ฮะ
เหมือนเราชอบแบบนั้นคือจริงๆเขาก็มีผลิตมันเป็น VCD ใหม่ครับของการ์ตูนอินเตอร์อะไรพวกนี้มีแต่ว่า
ครับ
อืม
เสียงพากย์เราฟังแล้วก็มันก็สนุกนะครับแต่ว่ามันไม่อินเหมือนตอนเราเด็กๆอ่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่าเสียงพากย์เขาจะมีแก๊กมีลูกเล่นของ
อืม
อ่าเข้าใจ
เขาที่ตรงยุคเราอาจจะเป็นมุกเราอะไรแบบเพลงอะไรมาจอยกันจอยกันอะไรเงี้ยเหมือนตอนเรา
อ่า ครับ
เออ
เด็กๆเหมือน
ครับ
เราต้องการฟังตรงนั้น
คือ
ครับ
คือชอบอะไรที่มันดิบๆเก่าๆ
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
อ่า
เราต้องการอะไรที่มันเป็นแบบนั้นพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บมันก็
อืม
แต่ว่า
ทำให้เป็นเริ่มขึ้นมา
มุกต่างๆที่นักพากย์เขาสอดแทรกเข้าไปก็เหมือนเป็นจุดที่บ่งบอกถึงยุคสมัยเหมือนกันใน
เออ
ใช่
สมัยนั้น
ครับ
ใช่ครับ
ที่กำลังฮิตๆกันอยู่อย่างเช่นเพลงหรือว่าสังคมในช่วงนั้นหรือว่าข่าวคราว
วลีฮิต ใช่ใช่
อืม
ที่ช่วงนั้นเขากำลังบูมอยู่หรือฮิตอยู่เขาก็จะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เอามาทำเป็นมุกในการพากย์ด้วย
ใช่ใช่
นะครับ
อืม
แล้วจุดเด่นมากๆเลยที่ผมคิดว่าในนักพากย์ช่วงเวลานั้นนะฮะที่เอามาทำกันก็คือ ผมชอบของน้าต่อยเซมเบ้มากเพราะว่า
อืม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคือมีการด้นสดแล้วก็เอาเสียงพากย์ที่ออกมาเนี่ยก็คือเอาเหตุการณ์ในบ้านเมืองตอนนั้นหรือว่าเป็นช่วงที่มีเพลงหรือกระแสตอนนั้นมาพากย์เป็นมุกนะฮะ
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งหามากๆหามากๆแล้วติดมากครับเพราะ
ใช่ครับ ฮาตอนเด็กดู
อืม
ว่าเด็กสมัยก่อนเนี่ยจะชอบ ฟังเสียงพากย์นะฮะเป็นพากย์ไทยเพราะว่าแต่ก่อนเอา
อืม
อืม
มาวิดีโอก็เหมือนกับว่า ยังเป็นพวก Original Soundtrack ต่างๆฟังไม่ได้เพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น
ครับ อ่าอ่าครับ
นั่นเองนะฮะ ครับ แล้ว อยากรู้มากๆเลยว่าม้วนวิดีโอเนี่ย ยังอยู่ไหมม้วนแรกที่ได้
โอ้โหถ้า ม้วนที่ต้องมีตั้งแต่เด็กๆยังอยู่แต่ว่าถ้าม้วนที่เริ่มกลับมาสะสมอยู
ยังอยู่ใช่ไหมครับ ครับ
อืม
่ชั้นนี้ครับ เป็นจูเรนเจอร์ม้วน4เนี่ยอยู่ดูใกล้นี้
อืม ก็คือจุดเริ่มต้นมาจากเซนไตนะครับเป็นจู
ใช่ใช่ ครับ
อ๋อ
เรนเจอร์นั่นเอง
อันนี้คือที่แฟดเพิ่งได้มาตอนโตนี่
นี่เลย นี่คือที่ได้จากตลาดที่บอกเลยแบร์ตลาด
อ๋
ครับ
แบร์กระดินที่บอกเลยนะครับจู
อ อ๋อนี่
อืม
เรนเจอร์
นี่เองใช่ไหมที่เรียกพวกมาตัวแรกเลยจุดแรกเริ่ม
นี่เลยครับ นี่คือ skill เรียกควกเลยเนี่ยตัวนี้คือตัวแรกจริงๆครับ
ครับผม ครับ
เนี่ยดูจบไว้ยังไม่ได้กอเลย
อืม
โอ
นี่คือตัวแรกจ้ริงๆที่พอกลับมาเก็บปุ๊บแล้วทุกอย่างมันย้อน
ครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็ออกลูกออกหลานเป็นอย่างนี้
อื
ตัวนี้จริงๆครับเนี่ย
ม ครับ
แล้ว
ไหน
จำเลย
แล้วที่ว่าเก็บตั้งแต่เด็กมาเนี่ย อันไหนพอมีโชว์ไหม
อยู่น่าจะอยู่ด้านในครับด้านบนนะครับพี่ปอมีไม่เยอะ
อ๋อ
อืม
ที่เก็บไว้ตอนเด็กๆแล้วหลงเหลืออยู่มีไม่ถึง
ครับ
อ๋อ
10ม้วน
อืมอืม
ครับ
ครับแล้วก็แต่ปกเนี้ยคือเป็นเรื่องแรกที่ไปซื้อที่วิดีโอสแควร์
ครับ
แล้วก็หายไปนะหายไป
อืม
อืม
แล้ววันนั้นไปเจอแล้วมันเลย spark
ครับ
เพราะว่าเนี่ยม้วนนี้จริงๆ
แล้ว ม้วนที่แฟดคิดว่าหวงที่สุดรักที่สุดเลยอ่ะ
เขาจะห่วงที่สุดรักที่สุดก็ม้วนนี้ก็หนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นชุดเดียวกันนะจะเป็น
อืม อืม อ๋อเป็นจูเรน
เซน
จูเรนเจอร์
เจอร์เหมือน
เป็น
เหมือนกัน
กัน
เซนไตเป็นเซนไตจูเรนเจอร์นะครับ
แต่ว่ามีความพิเศษมีลายเซ็นนักพากย์
อ๋อ
ครับผมอืม
มีลายเซ็นนักพากย์
คือใครเนี่ยครับอันนี้
อันนี้เป็นลุงไกรวันวัฒนาไกรครับผู้พากย์ไคไนโนเรนเจอร์ให้
อ๋อ
อืม
วิดีโอสแควร์แล้วตัวนี้เป็นตัวพิเศษ คือในล็อตเขาเนี่ย17ม้วนเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ได้จัดอยู่ในนั้น
อ
อ้าวเหรอ
ตั้งแต่ผมืเก็บมาเจอม้วนเดียวนะครับ
ม ครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยเอาเลือกม้วนนี้ให้นะไกรวันเซ็นไว้เป็นที่ระลึก
อืมอืม
แล้วก็มาเป็น Power Ranger ด้วยนะครับ
ใช่ครับนี่ก็มี Power Ranger ด้วยทำค่าย
อืม
ครับผมอันนี้มาจากยุโรปใช่ไหมฮะฝั่งเ
เดียวกัน มาฝั่ง
ไม่
ป็น
อเมริกาครับมาจาก
อเมริกา
นักแสดงจาก
อเมริกาซื้อลิขสิทธิ์
อเมริกาครับ
อเมริกาครับผมก็
ไปครับ
อืม
เรียกว่าคือเหมือนลามมาเลยนะฮะ
รามครับ
จากเป็นจูเรนเจอร์ญี่ปุ่นนะฮะก็มาเก็บสะสมในส่วนของฝั่งอเมริกาด้วย
อืม
ใช่ครับรามมาเลย
นะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญนะครับคุณแฟดไม่ได้เก็บแต่เฉพาะม้วนวิดีโอที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิดีโอที่ เป็นการ์ตูนหรือเนื้อเรื่องต่างๆนะครับแต่ยัง มีคลิปนะฮะที่อัดไว้เป็นม้วนวิดีโอซึ่งเป็นในยุค
อืม
80 90 ด้วย
ใช่ครับ
อืม
น่าสนใจมากๆคือ คลิปพวกนี้นะฮะจะเป็นจากอัดจากรายการในช่องของ สถานีโทรทัศน์สมัยก่อน
ใช่ใช่
อ่าใช่
ซึ่งอันนี้เด็ดมากๆครับเพราะว่าเหมือนเป็น เขาเรียกว่า เป็น
real time ในยุคนั้น
ใช่ครับเป็น เหมือนพงศาวดารอย่างหนึ่งนะ
อืม
<laughs> ในยุคนั้นนะ
เป็นการ
อืม
คือใช่ใช่ครับคือในยุค
เก็บวัฒนธรรม
90 80 นะฮะก็จะเก็บไว้ในม้วนวิดีโอนี้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงโฆษณานะครับ
อืม
โฆษณาก่อนที่เราเห็นกันตามเว็บตาม ที่ YouTube หรือก็แล้วแต่ ผมว่าเยอะมากๆที่ได้มาจากที่นี่นะ
อืม
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ใช่
เยอะมากๆครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนจุดที่
ครับ
เยอะจริงๆคุณแฟดพอจะรู้ไหมฮะว่ามีเก็บวิดีโอม้วนไว้เนี่ยเยอะขนาดไหนครับ
ตอนนี้ที่ลองประมาณคร่าวๆนะครับที่ แม่น้ำของใหม่ที่เข้ามาเนาะก็น่าจะประมาณ12,000
ครับ
ถึง 15,000
โอ้โห
โดยประมาณนะ ประมาณแต่ผมก็เลือกแล้วนะ
ครับผม
อืม
เยอะมากเยอะมากครับเยอะมาก
<laughs> ผมก็เลือกแล้วนะ
ยอดจริง
อืม ครับผมถือว่าเป็น เหมือนจดหมายเหตุ
ๆอืม
ยุค90ยุค80นะ คือเราสามารถมาหาข้อมูลเนี่ย ในวิดีโอหรือเรื่องราวในยุค
ใช่
90 เก่าๆได้จากที่นี่จริงๆนะครับ
ใช่ครับอย่างแบบไอ้โฆษณาขนมต่างๆที่เราแบบลืมกันไปแล้ว
ครับผม อืม ครับ
เราก็มาได้จากที่เนี่ยแหละครับที่แฟลตเนี่ยแหละครับ
ครับ ซะส่วนใหญ่ด้วยเพราะว่าห่ลายเพจนะผมบอกเลยไม่ใช่เฉพาะเพจผมกับคุณปอนะ
ใช ครับ
หลายเพจมาเอาจากที่นี่ไปนะครับแล้วก็
ครับครับ
ครับ
วันนี้ผมเลย ผมกับคุณปอก็เลยตัดสินใจนะครับมาเยี่ยมเยียนนะครับคุณแฟลต
ครับยินดีด้วย
ถึงที่บ้านเลยนะครับก็เป็นการมาขอบคุณด้วยนะครับที่ได้มีการ
อืม
support เพจเราสองคนด้วยนะครับ
อืม ครับ
ครับผมและ
ก็เดี๋ยวขอนิดนึงครับแฟดเมื่อ
ครับ
ครับผม
ก่อนเนี่ยไอ วิดีโอเกี่ยวกับการ์ตูนเนี่ย มีกี่มีแบบค่ายแล้วบ้างนะที่ดังๆเนี่ย
อ๋อถ้าเป็นยุคเริ่มมาแรกเริ่มนะ
เพราะว่าผมก็ลืมๆไปแล้ว <laughs> จำไม่ค่อยได้เผื่อเพื่อนๆบางคนแบบอยากจะรื้อฟื้น
<laughs> อ่าอ่า ได้ครับจริงๆบางส่วนผมก็เกิดไม่ทันนะตามที่ผมศึกษาจากของที่มีแล้วก็หนังสือที่ผมเก็บ
อ่า อ่าอ่า อืม
ก็คือเริ่มประมาณสักปี23ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็ที่เป็นการ์ตูนจริงๆเลยนะที่เป็นยุคแรกอ่ะที่เริ่มเห็นมาก็จะมีเบสวิดีโอม้วนที่ค่ายที่ทำ
อืม
อืม
หนังจีนชุดนะครับ
เบสวิดีโออ่า
ทำวิดีโอนะทำการ์ตูนนะครับ ทำอนิเมะทำอะไรบางส่วนมาบ้างแล้วก็
อืม อืม
ขยับมาเป็นรุ่นที่ก่อนลิขสิทธิ์ก็จะมีอยู่2-3ค่ายที่หลักๆก็จะมี RCN
อืม
อืม
ทำพวกหุ่นนักรบไดนาแมนทำพวก หนูน้อยเซบาสเตียนนะครับเป็นอนิเมะที่ดังที่มาจากโซนยุโรป
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็จะมาเป็นวิดีโอสแควร์ยุคนั้นยังไม่มีโลโก้ นะก็จะทำเป็นพวกโตคุซัตสึยุค
อืม
60 70 แล้วขึ้นมานะ
โอ้โ
ครับ
80 นี่เยอะแล้วก็พวกหุ่นผู้กล้าที่เราแบบไม่คิดว่าประเทศไทยมีฉายอะไรเงี้ยอย่างพวก
ห อืม อืม
เมกะโซน23นะครับพวก เกนไดเซอร์
ครับ
บัคชิงก้าอะไรพวกนี้จะอยู่ในยุคนี้แล้วก็อีกค่ายหนึ่งที่
อืม
อืม
เป็นค่ายที่ค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็มีความสำคัญคือน้าต่อยและทีมงานเลย
ฮะฮะ อืมอืม
เนี่ยชื่อค่ายว่า Giant Star ก็จะได้
อืม
ครับ
การ์ตูนดังๆอย่างที่พวกเรารู้จักก็จะมีไดมอสยอดขุนพล
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็หุ่นพิฆาตโกเดียนอะไรพวกนี้เนี่ย
อื
ครับ
จะเป็นยุค 80 ที่หลายคนรู้จักแล้วก็เป็นทีมภาคของช่อง
ม
9 นั่นคือยุคแรก
โอ้
พอมายุคกลางยุคหลังก็จะเป็น
ครับ
Live Picture แล้วก็เป็น CVD International อะไรพวกนี้
อือ
อ
ประมาณนี้ครับ
หือ
ืม
แหมความรู้แน่นจริงๆเลยนะครับสุดยอด
เบื้องต้น
<laughs>
แล้วที่สะสมเยอะขนาดนี้แถมยังมีความรู้เกี่ยวกับม้วนวิดีโอมากๆด้วย
ครับ อืม
สุดยอดครับคุณแฟด
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะที่สำหรับเด็กยุค 90 แล้วยังไงก็ขาดไม่ได้จริงๆนะครับกับ ม้วนวิดีโอพวกนี้นะ
อืม
คือหลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นของที่เหมือนกับตกยุคหรือเปล่านะฮะจริงๆมันเก็บคุณค่าไว้ข้างในเยอะมากๆนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
เราก็สามารถที่จะศึกษาดูในยุค 90 เนี่ยได้ดีจริงๆนะครับ
ครับ
เอาละฮะก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันใช่ไหมครับคุณปอ
อ่าครับ
มาดูกันว่ามีม้วนวิดีโอไหนน่าสนใจนะครับกับ
อ่า
ที่ว่าเด็ดๆนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมกันสั
สักนิดนึงสัก
กนิดนึงนะให้หอมปากหอมคอนะ
ครับ ครับผม
คุณแฟดมีอะไรนำเสนอบ้างฮะว่าเป็นเจ๋งๆเลยนะฮะ
ก็ที่มีตอนนี้ก็ที่คิดว่าพอมีก็คือจะมีหนังบางส่วนนะครับที่ต้องเรียกว่าประวัติศาสตร์
ครับ ฮะ
บางคนที่เล่นหนังหรือว่าทางหอภาพยนตร์อะไรเงี้ยก็คือเขาก็ตามหากันก็เราก็ได้มาก็
ครับ
อืม
ตั้งใจว่ามีโอกาสก็จะเอาไปบริจาคไว้ให้หอไว้ได้ดู
ครับ อ๋
ว่า
โอ
อ
คนจะได้เผย้แพร่กันนะเพราะว่า
ครับ
อยู่ที่ผมก็ไม่ใช่สายเนี้ย
ครับผม
ก็คือก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะเดินทางไปเองอะไรเงี้ยก็
อืม
อื
ยังมีแล้วก็หนัง
ม
ที่คิดว่าสาบสูญไปแล้วจากบ้านเราเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ยังมีให้เห็น ก็ยังมีให้เห็นอยู่เพราะว่าเราได้ติดมาเวลาเราไป
อืม ครับ
หามาเงี้ย
อืม
แล้วก็การ์ตูนบางเรื่องนะก็คือ
ครับ
อืม
ไม่ออกซีดีไม่ออกวิดีโอก็มี
ครับ
อืม
หนึ่งเรื่องคือ
ครับ
Machine Man
โอ
อื้
Machine Man
ม
มีหนึ่งเรื่อง Machine Man นะไม่ออกทั้งม้วนวิดีโอค่ายไม่ออกทั้งอันนี้แต่ผมมีม้วนอัดทีวีก็เลยได้ดูแบบพากย์ไทย
ครับผม อืม โอ้โฮ
อ๋อ
ทั้งสองครั้งเลยนะครับตั้งแต่ฉายช่อง7
ครับ
แล้วก็มาฉายช่อง5
อืม
ครับ
ไอยช่อง9ขอโทษช่อง9อีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าในทางสถานีเองยังไม่มีใช่ไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่สถานีก็จะเป็นการใช้ม้วนรีครับแบบพอครบ10
อืม
ปีก็เอา master ใหม่ทับไปเรื่อยๆประมาณนั้นครับหรือไม่ก็มีการทิ้ง
ก็ทับ อืม
อืม
ครับผม
เพราะว่าเปลี่ยนแพ็กเกจจาก U-matic อะไรเงี้ยเพื่อลดต้นทุนการเก็บการ
อืม
บันทึกอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเปลี่ยนการเก็บไป
ครับผม
อืม
เอาล่ะเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ
ดูกันดีกว่าคร่าวๆว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืม ครับมาดูภาพเก่าๆ แบบ
<laughs> วิดีโอแห่งความทรงจำ
เออความ
เดี๋ยวผม
ของเรา
ทรงจำนะฮะเป็นยังไง
ดู โอเค น่าจะได้ครับปี36 37ตัวนี้
ปกป้ององค์หญิงแห่งดวงจันทร์มาทำไมเจ้าเป็นองค์ชายแห่งโลกมนุษย์ ถ้าเจ้าแต่งงานกับข้าแล้วก็เจ้าจะได้เป็นราชาแห่งโลกแล้วก็ดวงจันทร์ด้วยยังไงล่ะ
<laughs> อันนี้อัดเอาจากช่องเก้าป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยเสียงน้าต่อยเลย
อืม
เออเนี่ยเสียงก็ต่อยใช่เลย
เสียงน้าต่อยเลยครับ
ไม่ต้องพูดอีกต่อไปแล้วไม่งั้นก็จะฆ่าแกพร้อมกันเลย
มานั่งดูกันแบบเหมือนสมัย เด็กๆเลยนะครับ
<laughs> สมัยเด็กๆ <laughs> ตื่นต้องตื่นเช้ามาดูไม่งั้นไม่รู้จะไปดูที่ไหน
<laughs> บ้าน บ้านใครมีทีวีนี่แบบเด็กๆจะไปนั่งกันที่บ้านนั้น
ไม่ ใช่ฮะ
บางเรื่องไม่มีรีรัน
<laughs> อืม
<laughs> ต้องอาศัยม้วนอัด ทีวี
ต่างจากยุคนี้นะยุคนี้เราดูก็ YouTube เปิดมาได้เลยสมัยก่อนเราต้องมานั่งดูว่าจะมาตอนไหน <laughs> การ์ตูนต่างๆนะ
พลาดแล้วพลาดเลย <laughs> หรือตื่นทันสัญญาณไม่ดีอดอีก
ใช่ครับ ใช่ฮะ แล้วที่ดีหน่อยคือบ้านใครมีวิดีโอที่สามารถอัดรายการได้นะโอ้โหเด็ดเลยฮะ
เป็นสวรรค์เลย
ครับผม
คนอ่านเขาเก่งนะพี่ดู ชัดไหม เหมือนดูดีวีดีเลย <laughs> นะไม่ถึงขั้นบูเลนะพี่แต่ยังก็ดีวีดีเลยพี่ดู
อืม
คือต้องบอกว่าต้องเป็นบ้านคนในกรุงเทพสัญญาณช่อง9จะได้ถึงขนาดนี้ ถ้าบ้านเราไม่ได้
เหรอต่างกันเหรอ
ต่างกันพี่
เออพี่ไม่รู้เลย
บ้านผมไม่เคยดูแบบนี้ได้เลย
อ๋อ
บ้านผมเป็นสารพัดเส้นเลยถ้าเป็นช่อง 9นะ
เออ เหรอ
ครับ ใช่
อ๋อใช่ใช่ไอ้มันเป็นหนวดหนวดกุ้งใช่ใช่
หนวดกุ้งไงเป็นหนวดกุ้ง
อืม
เนี่ยนี่คือชัดจริงๆคือต้องอยู่ในปริมณฑลนะผมว่า
อืม
ดูไปภาพไม่ชัดปุ๊บโหเซ็งเลย
เซ็ง
กำลัง
ช่อง3 หนักกว่านี้นะพี่ช่อง3ดูยากกว่าช่อง9นะครับ
อืม เหรอ เออช่องสามมันเป็นเม็ดเม็ดเลยจำได้แต่
ใช่
เนี่ยมันเป็นเม็ดเนี่ย
ก่อนอ่ะ
ใช่
ใช่
เราถึงบอกเนี่ยเจ้าของเดิมเก่ง
กำลังเจอหนังที่แบบติด
อืม
แบบชอบมากๆมันมาเลยเอ้าไม่ชัดบอก
อืม
<laughs> เจ้าของเดิมเก่งเนี่ยผมยังว่าอะไรเก่ง เพราะอย่างเราเราก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ ไอ้นี่จัมปูจัมโป
<laughs>
สนุกนะรันมาก
สนุกครับรันมา
มันโดนน้ำโดนน้ำร้อนแล้วมันจะกลายเป็นผู้ชายนะ โดนน้ำเย็นกลายเป็นผู้หญิง
จำได้ว่ามันกลายสองร่างนะผมเคยดูนานมาก เพราะวิดีโอมันก็เยอะมากนะครับ
อืม
ตอนมันเยอะตอนมันเยอะ
ก่อนมันมีเกมด้วยนะเกมรันมาเกมต่อสู้
ใช่ เนี่ย มี
โคตรมัน
นี่เราก็จะได้
โหเมื่อก่อนมีไอ้นี่แล้วเหรอมีแบบเหมือนแฮปปี้มิวเมื่อก่อน
ของแถม
โอ้โหแถมตัวขนาดนี้เลย
อ่า เอ้ยบางข้อมูลเราก็ไม่รู้นะเราก็มาจำได้จากตัวเนี้ย
เออ
โอ้โห
ใช่ใช่
เราก็ลืมแล้ว
โหนี่โฆษณาแบบ
นี่ตาหมีพวกมีตุ๊กตา
โอ้โห
เออ
มีแต่แถมของเล่นนะสมัยก่อนของเล่นของสะสมทั้งนั้นเลย
ใช่พี่ ว่าแต่โฆษณาพวกนี้ก็จะอยู่ในช่วงที่ฉายการ์ตูนพี่
ครับ
อืมอืม
ที่ผมจากประสบการณ์ที่ดูนะ
นี่
โอ้
นี่โฆษณาอะไรมันเนี่ยคุ้นมากเลยโปเต้เหรออ๋อปาปริก้าเออ
บาบิก้า
โอ้โหตัวนี้จำได้โอ้โห
<laughs> ไอเกมมาลินป่ะที่
ใช่ใช่แต่อันนี้แบบโอ้โหอันนี้ก็จำได้โอ้โหคาซิโอ
โอ้นาฬิกาวะเนี่ย เยอะ
อืม
นานสมัยก่อน
อือหือ
โหแต่ก่อนตอนเด็กๆโคตรอยากได้เลยอันเนี้ย
โอ้ย
ใครมีนี่แบบว่า
ผมได้แต่มองอ่ะเอา
ต้อง
อืม
มันต้องขึ้นห้างนะ
ง่าย
ลูกคนรวยอ่ะ
พี่อย่างเดียวอย่างเรามัน
ไม่
ร้านชำ
ใช่
ๆโอ้โห
นี่
อันนี้คูก้าเก่าเลย
นี่คูก้าตั้งแต่ตอนออกใหม่ๆเลยเนาะ
ครับ
ฮะ
แล้วพอโฆษณาออกก็ต้องซื้อกินตามอ่ะทุกรสชอบกิน
อืม ใช่
ครับ
แล้วไม่รู้เป็นไงต้องเป็นรถอย่างที่เราเห็นในทีวีนะรถอื่นไม่อร่อยเท่า
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เปล่านะ
นี่
เอ้ยอันนี้อะไรอะ
โอ้โห
อิเมจิก้า
ไอ้นี่เป็นพวกแบบพวกโชว์เหรอ
การแสดง
น่าจะโชว์ครับ
พวกโชว์นะ
โอ้
แค่นี้ตอนสมัยเด็กเราก็ฮือฮาแล้ว
โอ้แค่นี้ก็แบบสุดยอดแล้วอ่ะ
จริงพี่ อันนี้ก็สุดยอดแล้ว
อืม
แค่นี้บอกโอ้โห
แต่ก่อนไม่มีปัญญาไปดูอะ ลองลูกคนรวยอะนะ
บัตรก็ 400-500 สมัยก่อน
อิมเมจิก้า
<laughs> อืมใช่
นะเนาะ ในเดอะมอลล์ด้วยโห
เดอะมอลล์ บางกะปิโอ้โหบ้านผมเลย
<laughs>
อืม
นี่
โอ้นี่เจเล่ใช่
บอกมาเนี่ยเก่ง
เดี๋ยวชุดนี้ต้องขออนุญาตคุณแฟดทำ master ให้ส่งให้อีกทีแล้วฮะ
ได้ครับได้ ได้ผมคัดไว้ให้เลยเนี่ย
อืม
โอ้โห
ผมคัดนั่นคือผมนั่งไล่ดูให้เพราะว่าบางอันอย่างที่ผมบอกคือ
ครับ
อัดมาแล้วเนื้อเทปมันหายไปมากไม่เต็มอะไรเงี้ย
ครับครับเพราะว่า
อืม
จำได้
เฮ้ยอันนี้จำได้
เออใช่ใช่เนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจดไว้ให้
อืม
มี
โอ้โหอันนี้จำได้โอ้ย
จำได้
อืม
ดังมาก
โอ้ยดังดังอันนี้ดัง
อืม
ที่แจกตามโรงเรียนอ่ะผมยังทันนะตอนนั้นผมเด็ก
อืม ครับ
ใช่ ดูเสร็จแล้วอยากกินไมโล
<laughs>
ๆเด็กคนนี้ก็คงโตหมดแล้วนะ
โอ้
โอ้ยป่านนี้
เป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว
อาโร
เออ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยกินนะ
ดี้ โหยุคนี้
อันนี้ผมไม่ทันนะพี่อันนี้ผมไม่เคยกิน
โอ้โห
ป่านนี้ลูกเขาก็คงเท่าเขาตอนเนี้ย
อ่า
โอ้ยอันนี้อร่อย
เอออันนี้ผมก็ไม่ทันกินเหมือนกัน
อืม
อันนี้กิน
ผมมาทันไอวี่แล้วยุคผมอะ
อันนี้มันมีแถมกระเป๋าด้วยกระเป๋ากระเป๋าใส่เงิน
อ๋อ
อ่าใช่
เล็ก
นี่อันนี้กิน
ๆอืม
นี่โฆษณานี้ก็คือฮาแล้ว
อืม
ตามมาทำไม
ทำมาทำไม
ขอโทษครับ ผมต้องการแค่โปรตีนพาโร
เออเออเนี่ยใช่ใช่ใช่ไอ้อันเนี้ยจำได้เลยเออที่มันเออ
เออ
อันนี้ก็
อืม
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 อามิล่า
เอออันนี้ผมไม่เคยกิน
หายไปเลยนะ
อันนี้ผมไม่เคยกินแสดงว่าไม่มีต่อแล้ว
อืม มาละรันมา
หายไปเลยหาจับเลย
ในเรื่องของ การขายอ่ะนี่เป็นรันมาแหละแต่เดี๋ยวรอดูว่าเนี่ยระหว่างที่เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนช่วงอ่ะมันก็จะมี
ฮะ ฮะ
แฟดมี
โฆษณานี้ขั้น
อีกไหมมีม้วนอย่างนี้อีกไหม
โอ้โหนั่นนะทั้งหมดเลยพี่ทั้งหมด
เปิดอีกสักอันไหมเผื่อวิวเผื่อมีโฆษณาอะไรอีกสัก
เหมือน อืม เหมือนเรา
โฆษณาเหรอ
ชุดหนึ่ง
เหมือน เอาละครับสำหรับโฆษณานะครับเดี๋ยวทางเพจ JinnyRetroGame จะนำมาลงให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับแบบชัดๆเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปหลายที่มากนะแล้วก็ <laughs> วันนี้สนุกสนุกกันมากๆเลยนะฮะก็คือได้ไป นมัสการแล้วก็ไปกราบพระนะครับในช่วงตอนต้นนะฮะที่วัดม่วงแล้วก็จากนั้นเราไปเดินตลาดนะฮะตลาด
อืม ตลาด ศาลเจ้าลงทอง ตลาดศาลเจ้าลงทอง
ครับแล้วก็มาจบกันที่บ้านคุณแฟดนะครับ
ครับ
ครับ
นับว่าเปิดประสบการณ์นะครับสำหรับเราในตอนที่ไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้นะใช่ไหมครับคุณปอ
อืมใช่ ใช่ ครับ
คิดเหมือนผมไหมว่าวันนี้มาเหมือนเราย้อนวัยเด็กนะ
อืมใช่ครับเหมือนได้กลับเป็นเด็กอีกครั้งครับ
ก็ได้มานั่งดูคลิป
อืม
วิดีโอไม่ใช่คลิปสิเป็นม้วนวิดีโอเลยนะฮะเป็น
อ่าใช่
ใช่ใช่
วิดีโอ master สมัยก่อนที่เคย อัดไว้นะครับ
ครับ
ครับ
มานั่งดูเมื่อกี้ผมก็อึ้งไปหลายม้วนน่ะคือโอ้โหอะไร
อย่าว่าแต่พี่อึ้งเจ้าของก็อึ้งบางม้วน <laughs> ไม่คิดว่ามันมีอย่างนั้น
คือเยอะจนครับ คือเยอะจนเจ้าของเนี่ยอย่างคุณแฟดเองก็ยังไม่ได้ดูแบบครบทุกม้วนนะฮะ
เออไม่ได้ดูครบทุกม้วน
อืม
เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆนะฮะสำหรับ
ครับ
การมาทำคลิปในครั้งนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของ คลิปที่เรานั่งดูกันเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกๆคนได้รับชมกันดูเดี๋ยวมาติดตามกันดู
ติดตามในเพจ เต็มๆ
ใช่รับรองได้นึกถึงอดีตกันเต็มๆเลยครับ
ด้วยนะครับ ใช่ครับ
รับรองว่าเด็ดแน่นอนบางตัว
ครับคือที่งงกับคุณปออยู่ก็คือ บางคลิปเนี่ยที่เอามาเปิดมาคุณแฟลตไม่เคยดูมา
ครับ
ไม่เคยดูเหมือนกันจริงๆ
ก่อน นะครับทั้งที่อยู่กับคุณแฟลต
<laughs> ก็ยังไม่ได้มีเวลา
ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะเป็นคลิปที่
ครับครับยินดียินดี
ครับ
สุดยอดสำหรับวันนี้การเดินทางของเพจคุณปอยูโรกับ JinnyRetroGame นะครับก็ได้ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วเดี๋ยวยังไงเราขอตัวนะครับลาไปก่อนนะฮะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณคุณแฟดอ่างทองมากๆครับผม
ครับ ขอบคุณคุณแฟดมากๆนะครับแล้วก็ยังไงฝาก กดติดตามนะครับช่องของคุณปอยูโรช่องของ JinnyRetroGame นะครับวันนี้เรามา fierce กันแล้วก็เดินทางด้วยกันมานะฮะ
ครับผม ยินดี
ก็กดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe คลิปหรือว่าช่องหรือว่าสนับสนุนทาง ช่องของเราสองคนด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
หากมีอะไรใหม่ๆหรือว่ามีอะไรน่าสนใจเราจะ
อ่า ตามไปดู
ยังไงเนี่ย
ขออนุญาตแป๊บนึงครับพี่
ว้าว
VCD นะครับเป็น
โอ้โห
แผ่นสะสมผมนะแต่ว่ามีซ้ำผมก็เลยอยากจะให้
ครับ
เจ๋งเลยนะเนี่ย
ผู้ที่เคยผ่านยุค VCD นะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ที่สำคัญเป็นเสียงเดียวกับม้วนวิดีโอนะครับก็จะเป็นเสียงภาคเก่าที่
โอ้โห อืม
ยอดฮิตสุดๆทีมเต็มเลยนะปกเดิม
อืม
ครับผม
กล่องเดิมนะครับผ่านกาลเวลาผมก็ได้มาจำนวนหนึ่งก็
อืม
เดี๋ยวฝากพี่ๆไปแจกในเพจนะครับก็รอฟังกติกาทั้ง2เพจนะครับทั้งเพจ
ครับ
JinnyRetroGame แล้วก็เพจ For Euro นะครับ
อ่าครับผม
ครับ
ฝากพี่ๆไปด้วยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว
อ่ะโอเคครับผม
ยังไงเราไปติดตามกันดูกันในเพจนะทั้ง2เพจนะครับก็วันนี้เดี๋ยว
อืม
เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
วันนี้สนุกมากนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องนะครับ JinnyRetroGame แล้วก็ช่องคุณปอยูโรนะครับเดี๋ยวเรามีคอนเทนต์ดีๆมาติดตามกันได้ในเพจนะครับเร็วๆนี้เอาละฮะเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
คร
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ับสวัสดี
ครับพี่
ครับผมครับ
ครับ